นี่ครับหม้ออบนะครับนี่แดง อันนี้ไม่แดงนะครับนี่ ดับ ใช้ได้แสดงว่านี้ข้างนี้ไม่ร้อนเดี๋ยวเรามาวัดดูว่า ขดลวดขาดหรือเปล่า นี่ครับน็อตตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้เป็นเกลียวย้อนนะครับ ถ้าหมุนเข้าอย่างนี้ก็แสดงว่าหมุนออกนะครับ ครับตัวนี้เป็นเกลียวย้อนนะครับนี่ เราต้องอย่างนี้ที่เรารู้ก็คืออย่างนี้เข้านะครับแต่ตัวนี้ก็คืออย่างนี้ออก ต้องหมุนอย่างนี้ หมุนเข้าเป็นออก มีบูทอีกอันหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวเราวัดสองขั้วนี้ดูว่าความต้านทานขดลวดนี้ ใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ก็ขาดก็ทิ้งอย่างเดียว ถ้าใช้ได้ก็ เช็คอย่างอื่นดูว่าเป็นอะไร สี่สิบห้าโอห์ม น่าใช้ได้ครับใช้ได้ครับสี่สิบห้าโอห์มนี่ เพื่อลดความร้อน อืมลองเสียบไฟแป๊บหนึ่งครับ หนึ่งสองสามสี่วิพอ สี่วิพอ จับดูนี่ เอ๊ะ เงียบครับเงียบ หรือว่าตรงนี้มีปัญหาครับเม็ดทองขาว อืม ตรงนี้น่าจะมีปัญหา เก็บมาอีกรอบสิ โอ้ระวัง เดี๋ยวช็อต เดี๋ยวมันจะช็อตนะครับ ลองดูมาอีกรอบสิ อุ่นแล้ว แสดงว่าใช้ได้ตรงนี้มีปัญหาครับนี่ ตรงนี้มีปัญหา เดี๋ยวเอากระดาษทรายถูๆก็น่าใช้ได้ นี่ครับหากระดาษทรายนะครับ ถูไปถูมาลากไปลากมา ใช้ได้ครับ ผ่านนะครับนี่ทั้งแดงทั้งเขียวนะครับทำงาน